ช่วง Celluloid Beat สนับสนุนโดย M-Pass บัตรดูหนังสุดคุ้มดูได้ทุกเรื่องทุกวันทุกสาขาที่ Major Cineplex สมัครได้แล้วที่ ไลน์ at Major Group สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเซลลูลอยด์เจาะลึกทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิงกับผมวิทรานและคุณแคนอติรุธครับ
ครับ
แคนครับคุณผู้ชมครับ ขณะนี้เรายังคงถ่ายทำรายการอยู่ที่สถานที่ที่เขาเรียกว่าโรงภาพยนตร์ประสบการณ์แบบใหม่เลยนะครับทั้งโอโถงดูแล้ว
อืม ครับ
Exclusive แล้วก็หรูหรามาก นั่นคือ One Ultra Screen นะครับ
ครับ
ซึ่งตั้งอยู่ที่ชั้น ห้า นะครับศูนย์การค้า Parade at One Bangkok แล้วเขาบอกว่าใครที่มาดูหนังที่นี่มันเป็น immersive experience
อืมคือต้องบอกว่าเริ่มต้นรายการแบบนี้ครับ เราก็มีโปรโมชั่นดีๆนะฮะสำหรับใครที่อยากจะมาสัมผัสประสบการณ์แบบที่พี่เฮนรี่บอกเมื่อสักครู่นี้นะฮะแต่ว่าเป็นในราคาสบายกระเป๋าครับ
ครับ โอ้โห ราคาแรกครับ นิสิตนักศึกษานักเรียนนะครับ
ครับผม
เริ่มต้นที่ เก้าสิบเก้า บาท
ครับ
แล้วก็ราคาสำหรับ weekday หรือวันธรรมดานะครับสำหรับบุคคลทั่วไป ราคานี้ย่อมเยาวมากครับหนึ่งร้อยห้าสิบ
ครับ
บาททุกที่นั่งครับ
วันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนี้เท่านั้นนะครับ ที่ One Ultra Screen นะฮะ ศูนย์การค้า Parade at One Bangkok ชั้น ห้า นะครับ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ที่ Facebook One Ultra Screen ครับ เอาละฮะ มาถึงช่วงแรกแบบนี้ครับ ทีมงานของเราเตรียมข่าวไว้ละ เด็ดๆ ทั้งนั้น ติดตามกันเลยนะครับ ในช่วงนี้ Celluloid Beat ครับ
You killed your way into this. You're gonna have to kill your way out of it.
มาดูพี่เจสัน สเตเธมกันบ้างที่เพิ่งส่งภาพยนตร์แอคชั่นมันเดือดอย่าง The Working Man ล่าสุดเตรียมลุยภาคต่อเรื่อง The Beekeeper ซึ่งประสบความสำเร็จเกินคาดทางด้านเสียงวิจารณ์และรายได้ โดยภาคนี้ได้ดึงทีโมจาฮันโตผู้กำกับเชื้อสายอินโดนีเซียมากำกับการแสดงแทนเดวิดเอเยอร์เจ้าเก่า แต่มือเขียนบทภาคแรกอย่างเคิร์ตวินมอร์จะกลับมาเขียนบทให้ภาคต่อนี้เหมือนเดิม หากจำกันได้เฮียเจสันในเรื่อง The Beekeeper รับบทเป็นชายวัยเกษียณอดัมเคลย์ที่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายโดยการเลี้ยงผึ้ง แต่ชีวิตอันสงบสุขของเขาก็ถูกทำลาย เมื่อป้าข้างบ้านที่เขาสนิทสนมได้เสียชีวิตเพราะตกเป็นเหยื่อของแก๊ง call center ทำให้อดัมต้องกลับไปสวมบทเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการพิเศษในนาม Beekeeper อีกครั้ง เพื่อกวาดล้างองค์กรทรชนแห่งนี้ The Beekeeper สามารถทำรายได้สูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ล้านเหรียญสหรัฐจากทุนสร้างเพียง สี่สิบ ล้านเหรียญ และได้รับคำวิจารณ์ในเชิงบวก สำหรับภาคต่อในเรื่องนี้ทางค่าย Miramax ได้รับหน้าที่อำนวยการสร้างและทุ่มทุนสำหรับแฟรนไชส์นี้ โดยคาดว่าจะเริ่มถ่ายทำในช่วงฤดูใบไม้ร่วงปีนี้ค่ะ
She would change him forever.
ใครจำภาพยนตร์โรแมนติกดราม่าเรื่อง A Walk to Remember ที่ฉายเมื่อปี สองพันสอง และได้ส่งคู่จิ้นอย่างแมนดี้มัวร์และเชนเวสต์ไปแจ้งเกิดก็เตรียมพร้อม เพราะเรื่องนี้กำลังจะถูกนำมาสร้างเป็นฉบับ reboot A Walk to Remember เป็นภาพยนตร์ที่อ้างอิงจากนิยายขายดีของ Nicholas Sparks ซึ่งเป็นเรื่องราวของหนุ่มป๊อปอย่างแลนดอน คาร์เตอร์ที่ตกหลุมรักเพื่อนร่วมชั้นอย่างเจมี่ ซัลลิแวนเพราะมีเหตุจำเป็นจะต้องซ้อมบทด้วยกันเนื่องจากทั้งคู่แสดงในละครเวทีของโรงเรียน แต่ความพีคที่ทำให้ผู้ชมนั้นต้องร้องไห้ตับพังก็คือเจมี่นั้นป่วยเป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวและมีเวลาไม่มากนัก A Walk to Remember ถูกนำมาดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ครั้งแรกโดยผู้กำกับ Adam Shankman ภายใต้การผลิตของ Warner Brothers ในปี สองพันสอง โดยภาพยนตร์เรื่องนี้กวาดรายได้ สี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐ จากทุนสร้าง สิบเอ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ โดยได้กระแสวิพากษ์วิจารณ์แบบผสม แต่ก็ทำให้นางเอกสาวในยุคนั้นอย่างแมนดี้มัวร์สามารถคว้ารางวัล Teen Choice Awards ไปถึง สอง รางวัล ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหญิงป้ายแดง และเคมียอดเยี่ยมสำหรับแมนดี้มัวร์และเชนเวสต์นั่นเอง โดยก่อนหน้านี้ในปี สองพันยี่สิบสอง เนื่องในโอกาสครบรอบ ยี่สิบ ปีของภาพยนตร์ A Walk to Remember ทางแมนดี้มัวร์ได้ให้สัมภาษณ์ว่าอยากเห็นการ reboot เรื่องนี้ขึ้นมาใหม่ ด้วยดึงโอลิเวีย โรดริเกซที่ร้องเพลงเก่งมารับบทนำจ้า แต่ก็ต้องดูต่อไปเพราะเรื่องของนักแสดงกับผู้กำกับยังไม่เคาะเลยค่ะ
ข้อมูลข่าวสารดีๆ แบบนี้กับเราสองคนแล้วก็ทีมบกของเราทุกสุดสัปดาห์นะครับในรายการ Celluloid แน่นอนครับ คือช่วง Celluloid Beat ที่ห้ามพลาดทุกประการครับ
ครับ
You're playing to be an expendable?
Yeah. Wow! Every time I died, they just put
ผลงานจากพงจุนโฮ ผู้กำกับเรื่อง Parasite
filled with mostly bozos. And everyone asks, what's it feel like to die?
เขากำลังจะตาย เพื่อช่วยมนุษยชาติ
One mission after another.
มิกกี้ สิบเจ็ด หก มีนาคมนี้ในรูปแบบ IMAX Screen X โฟร์ ดี เอ็กซ์ เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ ดี Sigma Cine Stadium และในโรงภาพยนตร์
Welcome to Minecraft.
สาม เมษายนนี้
Full of danger.
สร้างสรรค์
Creativity is key to survival.
โลกของคุณ
They want me to fight the chicken?
Minecraft Movie สาม เมษายนนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น